แต่ผมอยากอะไรแล้วอ่ะผมอยาก ผมอยากให้แบบชีวิตผมนะ ผมมีผมมีกินมีใช้ได้แบบ แบบปัจจุบันอย่างเงี้ยแบบปกติเงี้ยมีกินมีใช้ได้นะแล้วผมได้ทำหนังไปจนผมตาย กลางธรรมชาติแล้วอยากตน มาเห็น ไอ้ตัวเต็นท์เมียงูจริงจะยังไงผมไม่รู้นะ ใช่ ใช่ไหมคนยืนดูใช่แถวแถวแถวสมมตินะ มันเหมือนถ้าจะเหมือนว่าเต็นท์ คุณต้องการแค่แบบ ชิงช้าสวรรค์ตรงนี้ป่ะ ข้างหลัง
อืม
คือคือข้างหลังไปฮะ
อืม
ข้างหน้าเนี่ย ม้าหมุนหน่อยป่ะ
อืม
สมมุตินะ สำหรับผมมัน แค่นี้นะ
อืม
ในช็อตเดียวกันนี้เนี่ย ไอ้หานี่ถึงมา ไอ้รถกระบะ ของไอ้เสียนั่นอ่ะ
แล้ว
มา
ลานลำวงอะครับ
ไม่อันนี้อันนี้เราพูดถึงช็อตนี้ก่อนไงสมมติสมมติช็อตที่เรา
อ่า
establish ไอ้จะบอกว่าไอ้นี่งานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้เข้ามาจอดแอะ หรือว่า ใช่นี่ ใช่ไอ้พวกหานี่ลงจากรถทำเหี้ยอะไรกันโว้โว้เนี่ย เสร็จแล้วผมเนี่ยเราก็ตัดเวลาละโมง
คนหนึ่งชอบน้อง น้ำค้างที่หยาดจากฟ้า เหมือนเป็นสัญญาปรารถนาคู่รักครอง หากพี่เสนอแล้วเธอไม่ตอบสนอง น้ำค้างก็เป็นน้ำคลอง คู่จองก็เป็นคู่จอง ห้องจะกลายเป็นรังหนู เรือนหอที่รอรักอยู่ จะกลายเป็นเรือนร้าง
ผมทำเรื่องชีวิตในเมืองนะมันก็จะไม่หนีสไตล์หนังประเภทหกเก้า อะไรฝันบ้าอะไรอีกไงสเกลมันก็ต้องอยู่ประมาณนั้น แล้วผมก็จะรู้จัก location ทุกอย่างแม่งค่อนข้างดีมากเลยผมผมถ่ายหนังที่นั่นเยอะมากใช่ไหม ผมบ้านผมอยู่ในนี้คือ ไม่หรอกแต่เราอยากทำเรื่องนี้ตอนตั้งแต่อ่านนิยายแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาว่าแม่งลองแบบทำให้มันใหญ่ๆ มึงทำแบบใหญ่ๆเยอะๆดูแบบดูดูแบบ อะไรเงี้ยแล้วก็ เออแล้วไทยแม่งติงตองติงตอง
อืม
หน่อยอะไรเงี้ยสมมติตีกันอย่างเงี้ยคุณแม่งโฟกัสแต่ที่วงดนตรีเลยอ่ะ
เออ
แม่งเป็นวงดนตรีเลยแบบว่า แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้เชี่ยนี่ลอยมาโว้ผ่านไปอ่ะ เพราะ fight scene นี่มันต้องเป็น fight scene ที่ถึงแม้มันจะโหดร้ายหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่มันต้องเป็นฉากที่แบบ แค่สนุกอยู่อ่ะเพราะมันยังอยู่ในช่วงที่ชีวิตที่มันดีอ่ะ ไม่ไงก็พอไอ้นั่นบอกว่าเช็ดเกือกฮะ
Always like อ่า
ไอ้นี่แม่งถุยน้ำลาย โพะ ใช่ไหม
อืม
ถุยน้ำลายครับผมว่าไอ้นั่นแม่งต่อยเลยใช่ไหม
อืม
พอต่อยแผนกระเด็นไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วแม่งเหมือนทำท่าแม่งจะวิ่งเข้าไปซ้ำอย่างเงี้ย
อืม
นะแล้วผมว่า
แล้วก็
พี่ตั้มทำเก้าอี้ให้ผมตัวเดียวนะ
อืม
มาข้างหลังเป็นไอ้ไอ้ผู้คุมที่เล่าเรื่องก็ได้อยู่ในวงตีอ่ะ
อืม
โพะ
ผมสลันยูวงกระจ่างครับ
เป็น
เล่นเป็นผู้คุมครับ
สลันยูชื่ออะไรนะคุณกรณ์ไงคุณกรณ์เล่นเป็น
เป็นเฉยครับขอบคุณมาก
เอ๊ะครับออสเนี่ย
เล็กครับ
เล็ก
เป็นสุวรรณครับ
เอ๊
ผมแบล็คผมทองครับ สมาชิก
พี่แบ๊กกันสั้นๆครับ เล่นเป็นอะไรเล่นเป็นอะไร
เล่นเป็นนายหยอดครับ
เออ
สมาชิกไฟสตาร์ลืมไป
เอาไว้สตาร์ไว้สตาร์ โต
โตครับเล่นปักเซียวครับ
โต อ่า
ผมป๊อกครับเล่นเป็นแผนครับ จะเรียกว่าเป็นเว้ย เป็นเหมือนที่นั่งอยู่กลางวงพยักหน้าเท้าเท้ากระดูกคนหนึ่งที่
นวดให้พอหน่อย สะเดาเดินมาลงนั่งข้างๆแล้วเธอลงเริ่มลงมือบีบตามแขนขาของตาเฉยแกร้องครางอย่างมีความสุขตามแรงบีบนวดของพี่ตั้ม
ลุง คือ คือพี่มีอะไรจะพูดหน่อย ไม่รู้ว่าจะทำให้สะเดาเนี่ยลำบากใจหรือเปล่า
สะเดา คือชิ้นที่เป็นสีเนี้ยต้องเป็นฟ้าหมดเลยนะถ้าพี่ตั้มจะเอาอย่างนั้นก็สวยดีนะแต่มันทำได้เหรอ เพราะมันไปไหนมาไหนตกปลาไปแล้วมันก็ ไปได้ใช่ไหม ทำได้เหรอทำเป็นสีฟ้าได้
เออเออใช่ของมัน เราจะต้องทำหาอย่างนี้มาอีกเครื่องเหรอ
เอ่อไม่มีอะไรแล้วแล้วขอให้ทุกคนโชคดีผมไม่ใช่ไม่ใช่หน้าผมที่อยู่บนจอเพราะฉะนั้น <laughs> พวกคุณต้องรับผิดชอบตัวคุณกันเอง
วินัยเออวินัยโอ้
แต่แม่งคือแบบว่ามึงต้องแบบว่า มึงต้อง มึงไม่ได้ร้องให้คนดูอ่ะมึงร้องให้สะเดาอ่ะ
ให้ตัวเอง
ร้องให้แฟนอ่ะ แต่ว่า อันนี้คือมึงต้องร้องให้อินเลยอ่ะหน้ามึงอ่ะแค่นั้นเอง
แล้วแม่งทางมันเหมือนกับว่าแม่งมาร้องเพลงแบบว่า ตีแล้วก็เล่นแสดงไปด้วยเหมือนกับเป็นลมไปเลยคนก็นึกว่าแสดงไปด้วยอะ
ไม่อ่ะมันมันยืนไม่ได้แสดงผมผมที่ผมบอกว่าวันนี้ต้องแสดงคือมึงต้องแสดงมึงต้องแสดงเป็นแบบ มึงต้องไซส์อ่ะต้องไซส์มากอ่ะต้องเครียดอ่ะ
ไม่เคยเบือนนี้ ยังรักเมียพี่ท่วมล้นดวงใจ
พอมันจบเพลงปั๊บเนี่ยพอมันจบเพลงปั๊บเนี่ย
คุยกันไปอะไรกันไป
แค่ มึงยืนงี้
กับเพื่อนกับอะไร
แค่มึงต้องพยายามเหมือนพยายามจะควบคุมตัวเองหน่อยอ่ะแบบว่า
พอเขาร้องไปได้ประมาณสักสองสามท่อน
ยืนไงไปมาสักพักนึง
สองสามประโยคก็เริ่มมามองเริ่มมา
แล้วก็แล้วก็ เปลี่ยน
รู้สึกโอ้ยแม่งร้องดีเว้ย
เอามาให้มันแบบ
พี่ทำเพลงแล้วกันนะครับ
โก้
ผู้กำกับไม่รู้ รู้แต่ชื่อหนัง
มนต์รัก
ไม่อันนี้รู้ อันนี้หนูรู้
มีความรู้สึกว่าจะดังเหรอ มันไม่ใช่หนังหนังเพลงด้วยอะถ้าเป็นละครเพลงอย่างพวกมนต์รักลูกทุ่งใช่ไหมคนจะดูมากกว่า แล้วนี่มันเป็นหนังเพลงอะมันจะดังเหรอ จะมีคนดูเหรอ
เดี๋ยวพอพอถ้าจะนั่นจริงๆปุ๊บเดี๋ยวผมจะทำไพ่ไว้ให้ จะเป็นว่า
โอเค
ว่าว่าแจกแจกกี่ขาแล้วจะเป็นเป็นเป็นเอาขาเจ้ามือกินกินกิน
โอเค โอเค โอเคโอเคเยี่ยม นะพี่ถากพี่แบ๊ก ผมไม่มีบทพูดให้แต่ตลอดเวลานะพี่ในช็อตเนี้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามเงียบ
<laughs> เรียบร้อยโรงเรียนจ่า นี่มึงดูกู กินอีกแล้ว เห็นไหม
ดี
ก็ ไม่รู้ว่าไง มันก็สนุกสนานดีอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าพระที่มีอายุเขาจะคิดยังไงครับ บางองค์เขาต้องการความสงบ
ดีดังดี
แต่มันก็นานๆครั้งหนึ่ง เพราะบางครั้งมันก็มีงานพิธีต่างๆเนี่ยทำพวกงานศพ งานบวช ก็มีมั่งเอะอะโวยวาย
กูคันข้างหน้าเกาข้างหลังจะหายคันเหรอ ไอ้เหี้ยไม่เข้าใจมันไม่เข้าใจ
เวลามึงคันนะมึงก็ไปหลบเกาข้างหลังโน้น
ก็กูบอกอยู่เนี่ยว่ากูคันข้างหน้าเกาข้างหลังแล้วจะหายคันเหรอไอ้เหี้ยมันก็เกาข้างในเด้
เกาข้างในเกาข้างใน
ไอ้เหี้ย
ดูดีดีมากเลยป้าว่าเขาทำแบบแนวแบบไง ออกจะแบบออกฝรั่งอะ แบบคล้ายๆว่าเปลี่ยนยังไงอะ จากหนังไทยแบบน้ำเน่ามาเปลี่ยนสไตล์แบบแบบสากลอย่างเงี้ยป้าว่าทำ ใช้ได้ที่ที่ที่ป้าชอบแล้วหนังไอ้นั่นนะที่ประทับใจเรื่องกะโหลก นานแล้ว
กะโหลกบางตายช้ากะโหลกหนาตาย
ใช้ได้นั่นเรื่องนั้นก็ใช้ได้ ดี ดีใช้ได้แล้วก็เรื่องเสียดายอีกเรื่อง ใช้ได้การการสร้างการแบบไงอะ การ ต่อเนื่องไม่ยืดไม่อะไรการเดินเรื่องการอะไรเงี้ยใช้ได้เออป้าดูแต่ป้าจะเน้นดูที่หนังที่ดีมีคุณภาพ
ไม่ดู
บ้าคาราโอเกะเพราะว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เหรอฮะ
มันยืดไปหน่อยดูไม่ใช่ว่าไม่ดู
ดูครับ
ดูมันยืดมันมันไม่เหมาะกับคนไทยหนังเรื่องนี้ มันไม่เหมาะมันมันมันยังไงอะดูแล้วมันเข้าใจยาก ดูแล้วมันมันหนังมันอืด อืดไปหน่อยเพราะว่านะดูฝันบ้าป้าดู แต่หนังเรื่องนี้รู้สึกในเมืองไทยยังไม่ค่อยทำเงินนะ
ต้องซื้อมาเลย
ทีนี้ บ้านนี้เขาโอเคแล้วใช่ไหม เขาโอเคแล้วใช่ไหมแล้วเขาจะอยู่กันยังไงตอนที่เราถ่ายหนังอะ
เราไม่ได้ไปยุ่งกับส่วนที่เขานอนเนี่ย
ไม่แต่
เราถ่ายของเราเนี่ยซีนของเราเนี่ยเราถ่ายสะพานหน้าบ้าน ยิงขึ้นยิงลง
แต่กลางคงกลางคืนดึกดึกดึกเขาก็ไม่ว่าอะไรเออพูดเป็ดเป็ดเปิดมันร้องกันอะไร
คิดว่าไม่น่ามีปัญหา
ไม่มีปัญหาเรื่องนั้น
นะนะ
เชื่อเหอะเชื่อเหอะงานคืองานไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชื่อป้าลูกไม่มีปัญหา อารมณ์รวยได้ไม่เป็นไร
แต่ว่าไอ้เหม็นก็ต้องบ่นนะ
ไอ้บ่นเหม็นก็บ่นเวลาเหม็นเหม็นนี่บ่นไอ้ลูกสาวก็ตื่นมาจากนอนใช่ไหม
ยังไม่เคยเลยมั้ย
เออ
ไม่เคยโดนกินเลย
ไปทำงาน
ไม่เคยเห็น
ไอ้ไปทำงานมานี่ลูกสาวไปทำงานเช้าโอ้โหแม่จักรย้อนบอกเออเดี๋ยววันที่แปดเขาก็เสร็จแล้วนะ นี่เรา เพื่อนคนไทยเหมือนกันสิ่งไรอารมณ์อร่วยก็ได้กับอารมณ์อร่วยไม่มีปัญหาลูกไม่มีปัญหาเชื่อป้าลูกไม่มีไม่มีป้าไม่ได้คิดอะไรแต่คือว่าเหม็นในบทบอกเหม็นนะมัน
เหม็นมันก็ต้องบ่น
ก็ต้องบ่น
ธรรมดา
ไอ้ป้าเนี่ย
เพราะว่ามันห่างไกลมานานแล้วถึงเวลาเราเดือดร้อนแล้วก็ทุกคนก็บอกว่าเออยอมรับกันบ้าง
เออมาอภัยให้กันซึ่งกันและกัน
ยอมรับอภัยกัน
คนไทยเหมือนกันแล้วเองก็ไม่ได้ว่าทำ
เดี๋ยวเวลากองถ่ายไปเดือดร้อนอะไรจะไปโวยวายชาวบ้านเขาไม่เอา
ทำทุจริตทำสิ่งที่
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขาไม่ได้โวยวาย
ทำเพื่ออาชีพแล้วก็ทำเพื่อสุจริตแบบนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีอะไรหรอก
เรื่องนี้แต่บ่นต้องบ่น
ใช่แล้วสิ ก็พี่มันจนน้องไม่แล
เนี่ยเคยทีนะเมื่อยายก็ยังนั่นอยู่ถ่ายบันแพนตอนจารุณีเขายังสาวๆรุ่นๆอยู่น่ะไปดูเขาถ่ายตลาดบันแพนน่ะไปดูเขาหนหนึ่ง ไปดูที่นะ <laughs> แล้วก็เนี่ยนี่เพิ่งจะมานี่แหละเพิ่งจะมาเห็นเขาเนี่ยนะเพิ่งจะมาดูเขาเนี่ย
ครับ
เออเขาก็ดีก็นั่งเอกพระเอกเขาก็รู้จักเขาแล้วเขาดูในโทรทัศน์ ที่โตเล่นอะไรลูกมันแก่แล้ว เออทำไมอายุตั้งสี่สิบห้าสิบมันก็ก็ว่ากันอีกเรื่องเป็นบ้านข้างๆนะเขาบอกเขาบอกจะไปนั่นเลยเขาเดี๋ยวจะไปติดกล้องเขาอะไรเขาเข้า อยู่อยู่นั่นเนอะไม่ดีเขาว่างานกลัวจะถ่ายมันถ่ายจะมาติดยายเขา ก็เลยก็ไม่กล้าไปสิ เราเราไปบ้านเขาด้วยใช่ไหมเขาบอกงั้นเราก็ต้องเชื่อเขาเพราะเขาอยู่ติดกัน
ผู้ชายนะโถผู้ชายไม่ทันเท่าไรก็ลืมอันแรกนะคะ และอันที่สองก็ไม่ทันถึงปีก็ลืม
จดให้ตรงนี้เป็น
ไม่ทันถึงปีก็ลืม
ผู้ชายพูดง่ายฟังยาก
ผู้ชายนะโถผู้ชาย
พูดจาซ้ำซากปากว่าไม่ลืม
ปากว่าไม่ลืมไม่ลืม
ทางที่บุตร
ชื่อบุตร
เออ ยายบุตร ยายบุตร โอ้ยายเข้าที่เลยอ่ะ
นี่มีนี่อีกนะโอ้ตายังดีนะเนี่ย ตายังแจ๋ว
ต้อมครับ พี่ต้อมครับ คุณยายแกเอาขนมมาฝาก
ขนมไทยๆจ้า
ขอบคุณนะ ยายไม่สนใจผมเลย
ใส่เป้าก่อนแล้ว
กำลังร้อน
มันมีกลิ่นไข่มากเลย
เนี่ยเหรอ
ครับ
อ๋อคุณยายคุณยายมาแล้วไม่ได้ดูเหรอฮะเราไม่ได้ดูเหรอเดี๋ยวผมให้นั่งดูตรงหน้าทีวีเลยคุณยายครับเดี๋ยวคุณยายนั่งอยู่กับผมเลย
ไม่ซีนนี้มันไม่มีแบบ
แล้วเขาบอกคุณยายว่าไง
เปล่าเขาบอกว่าเขาไม่ให้มานั่งดูก็จะเข้ากล้องไป
เนี่ยวันนี้คุณยายมานั่งหลังกล้อง
จะมันมืดจะมืดใจสิเนี่ย
กลับก่อนก็ได้
ถึงเช้าเลยครับคุณยาย
ไม่ได้เลย
คุณยายนอนนี่ก็ได้
โอ้ไม่ไม่ ยายนอนที่ที่ก็นอนไม่ได้ลูกเลย นะคนแก่ก็อย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวการถ่ายหนังนี่มันเบื่อมากคุณยายเดี๋ยวคุณยายก็จะหลับไปเองครับ
นี่นึกว่าเขา นึกว่าเขาถ่ายเออ ในโทรทัศน์ใช่ไหมเขาจ้องจะดู
นี้เลยล่ะ
เออทางญาติก็อดดู
อ้าวทำไมครับ
ก็ใครจะไปดูเรากรุงเทพกรุงเทพ
ก็ต่างจังหวัดก็เข้าครับคุณยาย
อยุธยาเข้า
มีโรงหนังก็เข้าครับ
เดี๋ยวอยุธยามี
มนต์รักทรานซิสเตอร์คุณยายครับเดี๋ยวให้ ลูกหลานพาไปดูนะครับ
สิบแปดหรือยี่สิบมันนี่นะก็พอจะพูดกันหรอกนี่มันมันเลยไว้แล้วไปแล้วลูก
คุณยายอายุเท่าไหร่ยายอายุเท่าไหร่ครับโทษครับ
เก้าแล้ว
มาเจอผู้กองถ่ายก็บุญตาแล้วลูกเกิดมาไม่เคยเจอเลยจะก็เจอในโทรทัศน์ วันนี้เนี่ยบุญของเราชีวิตนี้ก็จะได้เจอเท่านี้แล้วเนี่ย
คุณยายอายุเท่าไหร่ครับโทษครับ
เจ็ดสิบเก้าเลย
โอ้ย
แปดสิบ
โอ้เหรอฮะ ยายดูเหมือนแบบยายยังดูเหมือนแบบเจ็ดสิบแปดนี้
ลูกรถที นี่เดี๋ยวไอ้หนูนี่ไปรับมาเนี่ย ครับ
อะไรนะพี่แดง
ไปลูกนะ
ครับคุณยายครับเดี๋ยววันหลังคุณยายมาอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรับอีกจะไปรับทุกวันนะ
ไอ้กระวัน
น่าจะไปไวช็อตละ
ไปแล้วนะทุกคนนะนะ
ครับ
ไปเช็คเทปอยู่พี่ไม่ไม่ไม่เปิด
เออคุณสาลูก
ถึงปีแล้ว ไม่ทันถึงปีก็ลืม
ผู้ชายนะโทผู้ชาย
ไม่ทันเท่าไรก็ลืม
ไหนว่า